อันนี้ก็อีก ที่หนึ่งนะครับ ต้น ขี้เหล็กนะครับ โอ้โห นะครับก็เอานี่ครับโอ้ไข่เต็มเลยครับ นะครับไข่เต็มเลยครับ นะครับไข่เต็มเลยไข่เต็มเลยครับ ตังทั้งนั้นนะครับหรือว่าป้าแกเอาไปกินเฉยๆก็นะครับโปรตีนสูงมากนะครับไข่มดแดงนะครับ นะครับ โอ้ไม่กลัวโดนมดกัดเลยนะครับ แน่ช่วงนี้ก็แถวบ้านผมก็กิโลละ500นะครับไข่มดแดงนะครับช่วงนี้ ครับ นี่สุดยอดมากเลยนี่คือธรรมชาตินะครับ ตอนนี้ทุกวันนี้ก็ที่ใครที่มันนะครับสวนใครสวนมันนะครับไม่มีการสามารถที่จะไปแทงกันแบบ สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้แล้วนะครับ เดือดเดือดเดือดเลยครับ นี่ต้องเคาะด้วยใส่ในนี้นะครับ
แค่นี้แหละให้มันขึ้น
<laughs> ก็ป้าแกว่าเอาแค่นี้แหละครับเพราะว่าเดี๋ยวเก็บกินไปเรื่อยนะป้าเนาะ วันละ2 ลัง 3 ลังนะครับ
กินเรื่อย
เรื่อยๆเดี๋ยวกินทุกวัน หิวเมื่อไหร่ต้องหามาครับเพราะเป็นของเราเองนะครับ นะครับโอ้นี่ โอเคแค่นี้แหละครับคือได้แล้วนะครับ อาหารมื้อหนึ่งนะครับ
ๆปวงเจริญนี่อนุก็สมอนุก็สมอ แต่วิกระปูไปตังเองตังยัว ตู้เวน
นะครับ ก็แกบอกว่าต้องเอา ไม้สอยที่ ยาวกว่านี้หน่อยครับเพราะว่าตอนนี้มันไม้สอยมันสั้นนะครับ โอเคครับเดี๋ยว
มีขายอยู่ปง
นี่โอ้ยแม่เป้งด้วยครับ ป้า นี่ครับแม่เป้งก็มีไข่ก็มีนะครับ โอเคครับติดตามคลิปต่อไปนะครับ